นะอันนั้นอยู่ได้อยู่
ครับสวัสดีพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่
แจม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 อุ้ยวางขึ้นหัวข่อยแค่นี้นะ
บ้านเถียงสวรรค์พี่น้อง อยู่บ้านมิเซียมาละ
ตัวเธอของเราหน่องนะงามงาม
เพราะว่าเฮาสิมา อืมคือคือกันแท้เอามันคือคือกันกับของเธอซะ
บอกคือของของฉันมันใส่ถุงเท้า
อืม
วันนี้
จ้า
ทำอะไร
กำลังเฮ็ดกิน
ทำอะไรกิน
เจ้าก็คือคือกันกับของนางในเฮือนทำอะไรกิน
อะไรกินหรอ
ปิ้งหมูคุณนั่นแหละ
เอา
สบายดี
ปิ้งหมูเอายังอยู่บ่
อะไร
อาลีปิ้งชิ้นเมืองแตวสื่อลำเจ้า
เอา ลงมาอันอันยังลงมาเล่นบ่
<laughs> มาเอาเป็ดพี่น้อง
โดปาดหมูยังเคยมากินอุ้ยยังอยู่
อืมหมักเหมา
ย่างได้ต้นไปเก็บเอา
หลายบ่
หลายไปผูไปเบิ้งไปเบิ้งในบนบันได
คอยได้นะใส่อยู่เอ้ย
อืมปะปะ
ค่ะ
สบายดีจ้าสบายดีพี่น้องป้องป่ายมาเอาเป็ด
มาเอาเป็ดเสาวันพี่น้องวีดสะอ้อนหมักเหมา
มาเอาเป็ด
มันสุกแล้วพี่น้องหมักเหมา
ตึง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 เอาตัวนี้ไหมจ๊ะ
ไปกินน้ำข้าวเลย
บ่แม่นบ่นะ
บอ
เอา
ตลอดกูโม
นี่จ้าพี่น้อง จังได้นะขายน่ะลืมล่ะ
เอาบัตรที่จ้าบัตร
สามตัวร้อย
จับทางนี้บ่ได้บ่
จ้าสามตัวร้อยมันบ่เทิงนาที
สามตัวร้อย
ถึงบ่ แขนขันนะ
มันจับ
โอ้เจ้าแขนยาวบ่จ๊ะ
แขนยาวอีหยังเจ้าจับข้างล่างเอา
มีแต่คอยเงื่องแหลน
อืมคอยงึ้งแล้วก็จับเว้าแล้วว่าสิจับตั้งแต่เทิงพู้นเจ้าก็เข้าไปนั่งอยู่ในคอกอยู่ในกะอินั่นกะซุ่มนั่นเฮ้ย
โอ้
แม่นเออ เข้าไปโลดหั่นเอาเอากะเอิ้นนั่นแนวใส่มันเข้าไป
เห็นว่าก็ได้เนาะ มันก็ออกไปว่ะ
อืมเออขาวไม่ขาว
เอาหมอนี่ก็เข้า หมอนี่ก็เข้าแล้วเขาจะจับเลย
ทั้งหมดจักโต
สิบเอ็ดตัวจ้า
เอ็ดบ่ เอาจะเป็นโตกับจังไดมันเจ้าหามาตื่นใส่หน่อยไหมให้มันเป็นเด้นี่หมอนี่เข้ามาเลยนี่ <laughs> เนาะมันเข้ามาเลย มา
เอานี่ดิ
เจ้า
ติดแล้ว
สิบเอ็ดตัว
โอ้
โอ้ย
ย
หลุดมือปิ๊บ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 
เป็ดน้อยฉันก็ยังลายอยู่เนาะ
โอ้ยเขาอยากให้คั่วให้เองบ่รับเดี๋ยวนี้นะ
เออ
ว่าเดี๋ยวไปสามโตเขาบ่ได้ให้คั่ว
บ่ฮับครัว
บ่มันยากว่าสิทอดคั่ว
อืมเสียงหมู เสียงหมูเพิ่นคือฮ้องสนั่นแท้
บ่ทันได้เกลืออย่าบอกได้ออกให้ตะเงื่องอยู่นะ
เอา
นี่
<laughs> เอาไปเลี้ยงพี่น้อง
นี่โอ๊ตของพ่อนาไข่บ่ได้กะเน่าเบิดไม่ได้ลูก
อืมลูก
มันเป็นหยังถึงน้ำบ่
อืมอุ้ยมันซ่อนกันบ่จะไกลจะยัง
แต่เสียดายเนาะพูดถึงกะเท่าใดเทื่อแล้วได้มันไข่อันไข่
เอาไป
หั่งหนึ่งน่ะบ่แม่นน้อยๆ
ออกไปหนทางลูกอัน
แน
อันนั้นเหยียบตายเขาได้โตเลย
่
ง่ายง่ายกว่านี้แหละครับว่า
แน่มึงสิอยู่ผู้เดียวบ่ไปน้ำหมู่ผู้
ไปน้ำมูมา มาพี่มาข่าวพี่ สิบเอ็ดโต
จ้า
เอ้ามัน
สี่สามร้อยอ่าสามบาทแค่ตัวหนึ่งนะ
สามร้อยเก้าบาท
เออ มันเศษตัวเดียวนะเฮ้ย
ตัวนี้มันคือบาดมันคือบ่มีขน
โอ้มันเป็นลูกหลอดเขาเห็ดอันนี้พวกง่ายเห็ดกบตมกระมันปล่อยเลย
อ๋อ แก๊บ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 
ไม่ใช่บอกเขาก็ซ้อมหิวอันนี้ มันโลกเสือกพางผู
ใช่
เอออย่างที่ บอกสิเฮ้ย บอกก็อยู่ผู้เดียวตัวอยู่ในเนี้ย
อืม ตา
ตัวใหญ่ก็มีพี่น้อง
นี่เขาก็ซื้อมานี่ครับ อย่ามากินกาแฟ เออข่าวนะพ่อเกียร์ละ
โอ้ยจะมันอยากย่างน้ำเด
อันนี้ตัวให้ญ่
ใช้เลยหมักเหมาเฮ้ยไปเอาหมักเหมานะ
นั่นแหละก็สิไปเอาเราต้องเอาถุง อันนี้ตัวใหญ่พี่น้อง ปี๊ดหมองเลี้ยงเพิ่นน่ะ <laughs> อ้อมตะข่าย งามงามเนาะคือมีแต่ก้นมีแต่ก้นจนโจน
เขาเอาไปเบิดแล้วตัวผู้นะเอาไปเบิดร้านนี่
มีแต่ก้นจนโจน
เอาออกมานี่
เนาะ มักสีดามักสีดาแซ่บอยู่บ่นี่ แซ่บอยู่บ่ เพิ่นเอาไปขายบ่เลยนี่ มีแต่หน่วยงามๆพี่น้อง
บ่ได้เบิด
มันสุกล่ะพี่น้องพี่น้องจำได้บ่ต้นที่เราเอามากินรอบก่อนปี๊ดเบิ่งแหน่มันสุก
อ่าเอาอันนี้ตัดเอาเลยเหรอ
คือสิหวานขนาด ต้นต่ำก็มีอะเนาะ
อยากเอาหมกสูงๆ
ซีมดูมันหวานอยู่บ่
เมื่อไหร่พระน่าจมจะกินบักเหมา
เออเราสิเอาไปตำพี่น้อง อืมเปรี้ยวปากเลย
แล้วเธออยากโต๊ะเลย ฉันอยากโต๊ะ
เอาไปตำเอาไปตำหรือว่าซั่วใส่ ปลาแดกพี่น้อง
อยากคือหมากแน่
เอ๊ะคือบ่เห็นแม่เสี่ยวมาล่าวะ
โอ้ยตื่นหรือเปล่า เราไปคอหวยแหละ ถึงหายก็ได้
ไปขอหวยอยู่ไส นะเราไปขอหวยอยู่ไส
จากแล้วเลยวันนี้วันหวยออกนะก็ต้องไปหาขอหวยสิ เจ้าแม่เนาะ อืม
อืมถามหวยนำแม่เสี่ยวมาลาก่อน
มาก
กินเก็บไปกินสมอุ้ยกินก๋วยเตี๋ยวปลาแดกแซ่บเลยสุเจ้า
เจ้าเอาไปเจ้าคือบ่ไปตำเจ้าคือบ่ไปตำ
กินเลยเนี่ยมันหวานแล้ว
ยังบ่ได้ต่ำเลยบ่มีหมูต่ำ
แต่ว่าปากจะแล่ไหม
ปากก็แล่อยู่
มันหวานนะพี่น้องมันหวาน
เออหมากอิ่มๆมาหาแซ่บได
เมืองในอยู่เทิงยังบักหลายมันอยู่
ม่วน
เอาไปตำหรือว่าซั่วใส่น้ำปลาแดกสวรรค์ปี๊ดโคตรแซ่บเลยเด้อนี่ตำนี่
แม่นเอาไปซุ่มสิเจ้าผู้หลายคนนั่น
นั่นแหละ
คิดมากกับแซ่บ
ตุ้ยเบาเอื้อบ่อยากเออแม่น <laughs> เบาเอื้อตุ้ยตุย
อุ้ยอยากไปอยู่คุณกิโล
เห็นไหม
มันม่วนในสวรรค์มันมันซ้อนกันแล้วมันก็ตื้นเออ
นี่นะมันน่ะพูดบ่ไหว
ควายจิหล่อน่ะหลายหลายบ้านนาหวาน่ะ
อยู่ในบ้านข้างหวยเด็
บ่
แถวหัวบรรณวาน่ะ
อ่าเออมอง
แถวแคมทาง
เมื่อนั้นน่ะฉันพูดนั่น มองหน้าหน้าโคกหน้านี่เด้ ไปลงไปทางนี่นะ
แถวบอนชูเฮามาขุดกบพี่
ลงไปทางทางตะวันออกนั่นเด้ มันเป็นซ้ายเด้หัวเป็นอ่องอะนะ
หวยว่ะ
เขาเอิ้นทำซอดทำซอดนะ
เบิ่งสิซิมให้ซุมเจ้าเบิ่งพี่น้อง
อุ้ยตกนะพี่น้อง
นี่นี่บ่ นี่นี่
อร่อยอ่ะขึ้นหน่องกินหน่อง
นี่ข้อยสิซิมให้ซุมเจ้าเบิ่ง
อืม
อืม
หวาน หวานอมเปรี้ยว
หวาน หวานหักหอกกากาก
ห
<laughs>
หวาน
วานอมเปรี้ยว
หวานตาเหรอ
โอ้ยผู้ใดมาบอกเลขเขาบอกต้อืงแหลงต้องแหลง
อ ม กำลังกินเลยสวรรค์เอ้ย
บอกเลขนะบ้าน
บอกเลยอยากลงเหมือนกัน
แซ่บ แซ่บแซ่บ
แสงประชาชื่อบ่เปิดให้
แซ่บแซ่บพี่น้อง
ถ้าได้ตื่น
อื
ว้าว
ม
มันตื่นแล้วบางทีมันเห็นได้แค่ได้แล้วทำมาเอาลงเดียว
เอา เอา ถุงเงินถุงทองไม่เสี่ยวบ่ห้องนะ
บ่ว่าเพิ่นเพิ่น
เอ้ยบ่แม่นกระสอบเงินกระสอบทอง
เพิ่นมาผูกในนี้บอกว่าเพิ่น
ผูกอยู่แต่ว่าช่วงฝนตกเราไปผูกคอก
รอ รอไม่เสี่ยวมาล่ามาก่อนพี่น้อง
เฮ้ยตัวนี้ได้จะบอกบ่วัน
ใจบ่
<laughs> เอาเฮ้ย
โอ้ยช่างมันไปแล้ว
เจ้าทำลายต้นหมากอีนี่เขา
โอ้โห โอ้ยมันสิเป็นหยังมันกับโป่งขึ้น
<laughs> กันสั่นเจ้าก็กันสั่นเจ้าก็เอาลงมาโลดมันหักแล้วเอาลงมาเก็บอยู่ลุมพี่ เออ
เอาลงเลยเหรอ
เออมันหัก
เอาลงเลย
น้องไหลฮะ ฮักตูดมากๆสวรรค์แล้วตายแล้ว
<laughs> ดีแต่ดีแต่เจ้าของเขาบ่ใหม่
มา
บ่เป็นหยังจ้าบ่ได้ให้บ่ได้เครียดเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่าง่าอันนี้มันพลอยเด้
<laughs> ดีแต่เจ้าของเขาบ่ใหม่ <laughs> แล้วมาบัดนี้
ใช่วันพันปีเขามาเอาบัดเพิ่นมา
<laughs> บัดนี้รอมันปลงใหม่พี่น้อง
เดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่
อืมมันขึ้นใหม่มันบ่ตายเด้อพี่น้องเด้อ
ก็ดีคือกันนะมันจังสิบ่สูงมัน
ตอน
ต้นมันบ่ตาย
ตอน นางจีมาตอน
บัดนี้ <laughs> ก็คล้าย
เฮ้ยอย่างธรรมดา
แบบว่าเฮาตอนลงอะนะพี่น้องตอนงามันลง
เอาดีๆเพิ่นนะ
ธรรมดาดอกบ่แม่นดินแล้ว
ไสล่ะคือบ่มาจักเทื่อบอกว่าเออสิกำลังสิย่างมากำลังสิย่างมาสิถามหวยนี่
เธอสิเกี่ยวเขามืออื่นบ่
ก็จะว่าสิเกี่ยวมื้อนี้ซุมเพิ่นว่ะ
อ๋อ
ไผไม่เสียมาล่านะ
อืม
เอาแม่นติเออเกี่ยวมือนี่ก็ยังทันอยู่ดอกข้อยว่าเพราะ
มีโทรหาเกี่ยว
แต่เพราะว่าพายุนะวันที่สิบหกวันที่สิบเก้าขอฟังเบิ่งอีกความเจ็บเจ
ว่าต้อง บ่ว่าติมันสิมามื้อแลงนี่
ข้าวงามข่อยละปูสาดอยู่อ้ายจะบ่คิดอยากมาสร้างซอยข่อยบ่
อะลี
ล่มละเนตอยู่ไปซ่องมันในในตากะ
<laughs>
เออมันมันงามเนาะ
อยาก
อืมคน
อยากมาสร้างซอยอยู่
มัน ห่วงมันน่ะเด้เจ๊เนาะมันหนักทั้งหมากมันแล้วมันลงเบิด
อยากมาสร้างซอยอยู่ถามหมู่ให้มา
มาจ้ายินดีต้อนรับเด้อเป็ดไก่
<laughs>
เป็ดหลายจ้ะเป็ดนางหลายค่ะ
ต้ม สิลาบเป็ดสู่กินมาสร้างข้าวล่มซอยแน่
อืม อืมอยากกินต้มเป็ดเด้อพี่น้องเป็นตาม่วนใด
แต่ว่าใส่ใส่รถดูดโลก
อืม
มันสิมันสิเหยียบลงเลยหันติเจ้าเบิ่ง
อืม
เจ็บคักเหรอ
มันก็เจ็บอยู่ได้
อยู่ อยู่ในตะกร้านี่หั่นนะ
อ้าวเดี๋ยวจังย่างไปส่งเบิ่งอ้าย
อืมจักหน่อยจั่งไปเบิ่ง
มองอันนั่นเด้อ มองอันจูบเด้อ
เบิ่งแหน่แม่เสี่ยวมาเอานั่นเอาฮอดง่ามันเมือเบิ่งแหน่
พี่คือว่าแบบนี้
เบิ่งเป็ดเลยเด้อบ่แม่นมันไปแล้วบ่
อืม สิว่า
ไปดอกมันก็ยึด
กูว่าตัดแต่มันตายดับโลด
<laughs> หั่นข้อยบอกแล้ว
ขนาดกูหัดดึกลงมาเนี่ยกูรู้สึกผิดเลยที่ยังแดกกูฮัก
<laughs>
ด่ากูได้กินบ่
กินปีเดียวแล้วกลัว
เออ
ถูก
อืม
มาต่ำเด้อมาต่ำสู้
โอ้ย
อืม
ด้วงมันอันนั้นเฮ้ย
หวานหวานหน่วยสุกนะ
ด้วงมันจ่อเห็นบ่
<laughs>
ก็มันม่วนมันนี่
ดีนะบ่
เออ
ป่า
อ
อ้าวขนาดม้วนเนี่ย
ืม
พวกป่า
ผู้สึกเจ็บเบาๆ
<laughs> ได้ตัวใดแม่เสี่ยวบอกแน
เลขออกแล้วเด้เนาะ
่ บ่ว่าติเสือให้โชคอีก
เหลืออีกอะไร
<laughs>
เบิ่งแหน่เมื่อวานนี่นะ
เอา พูดพูดไปเลย
เอื้อเพิ่นไปซื้อกล้วยมาในตลาดนะวีหนึ่งแล้วมีเลขสองหาหาซอง
อืม ข้อยผัดเห็นข้อยก็เว้า
มันออกก็ทั้งบนทั้งล่างเลยบาทคือ
อยู่เออ
เออแม่พูด
เฮานะทางก็เห็นไออาจเอาคลิปลงว่างั้นมันเลขออกเด้
เฮาก็เว้าหยอกซุมเพิ่นอยู่บอกห้าสองห้าสองอันที่จริงอะสองห้าเฮาผัดเว้าในติดปากห้าสองห้าสองเว้าแล้วก็หัวกันน่ะ
แต่ว่าว่าใช่อืม
คาดสิบ่ได้
อยู่ในกล้วยน่ะโอ้ยผัดบ่มีไผเชื่ออีหลีเนาะ
แค่นั้นแหละขั้นเฮานั่นแหละก็มันก็ไปทางใหม่
อืมถ้าเราบ่ซื้อของเขาก็
แล้วเจ้าได้ตัวใดแม่เสี่ยวมื้อนี้โอ้ลืมลืม
เออแล้วเป็ดน่ะบ่มีบ่ชุมเขายายแหล่ชุมเขายายดีบ่มีบ่
ได้เสือ เสือเด้อพี่น้องมื้อนี้เสือเด้อแม่เสี่ยวมาลาเพิ่นว่า
เขามาส่งบ่มี
ยังว่าเขาก็บ่ฮู้
เสื้อจักเสื้อเลขยังเขาจะบ่ฮู้
เสือให้โชคอีกแล้วเสือให้โชคอีกแล้ว
ศูนย์หกศูนย์หกแปดหกจ้า
เสื้อสกิปตับนี่ติ
เฮาล่ะเฮาน่ะฝันว่าเขาจะเข้าไปงานน่ะได้ไปสัตว์
อุ้ยบ่ได้ลุ้นขนาด
งวดใดก็งวดนั้นเนาะ
แล้วจกออกมาสักซองเทื่อนะมีแต่ใบห้าสิบบาท
แต่เลขบ่เสื้อแล้วจูนน่ะแปด
ของเสื้อห้าสิบบาท
สี่หก
แปดสี่หกเห็นเห็น
เสื้อเป็น
เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาอยู่
คือไปซองห้านคิดว่าจกใบเศร้าให้เขาแล้วว่าจกออกมาเท่าไรก็เป็นใบห้าสิบบาทมาจกซองเทื่อ
ไปห้าสิบบาทห้าศูนย์ศูนย์ห้าเด็กชาวบ้านพี่น้องสองเทื่อ แล้วก็สองหาศูนย์สองเทือกอะ
จะจะไปจกในไส
คอยฟันว่าคอยไปงาน
อ๋อ
โป่ง
แล้วคอยน่ะไปชัดหมักฟุ้ง
โป่งกับเปิลศูนย์โป่งกับแปดบาท
เอ้า
แบบว่าเฮาซัดเทื่อนึงนะเทื่อเศร้าบาทเนาะแต่ว่าข่อยน่ะจกเงินออกมานะคิดว่าใบเศร้าบาทน่ะเป็นใบห้าสิบบาทสองเทื่อจกก็เป็นใบห้าสิบ
อืม
รู้
เอามันคือสิตรงกับเอ่อเลขข่อยจุดแท้เลขศูนย์น่ะ
นะ
นางจุดเมื่อคืนนี่ศูนย์สามแปดเฮ้ย ศูนย์หักก็อยากแจ้งศูนย์นะอยากที่เก้า
มีแปดมากับเสืออยู่ได้เฮ้ย
หมากับเสือมาเลยเนาะ
โอ้ ย ลาไปสักงวดพู
ตายแล้วตายงวดมันจะคันนี่นะ
<laughs>
งวดสิบบาท
อืม
งวดนี้
แอบอะไรเนาะ
อืม
เจ้าเกี่ยวข้าวบ่แม่เสี่ยวมื้อนี้
แต่ว่าเขาลงไปสัก
เอา
เอ้า
ยังยังบ่ตื่น
เจ้าผัดว่ากำลังงูขี้ตาขึ้นบ่
ข่อยไปอยู่ใกล้ๆข่อยให้หัวเขาเกี่ยวมื้อนี้เด้อ
ไปปล่อยลูกเลี้ยงลูก
มันก็เสือ
อ๋อ
เขาเกี่ยวตอนเช้า
เพิ่นตื่นเพิ่นเพิ่นปล่อยกระสอบเงินกระสอบทอง
ว่าถ้าว่ากัน ใบโพคือจะหักง่ายกว่าเขาคือกัน
เอองัวสวรรค์ก็งามเดะมันมีใบนั่นอยู่ข้างหน้าอยู่หน้าผากแล้วก็
แล้วก็อยู่คือว่าอัน
ขาด่างคือกันอีก
บอกว่าจองจองสิไข่คอยมือหนึ่งพอเที่ยว จะวางยาตายดูดู
เอ้า กัด
มันเป็นบ้าเหรอ มันจะเห็นเที่ยวมันยากอะไรลูกไปติ
<laughs> เอาแม่เสี่ยว บ่บ่ขายได้แม่เสี่ยวโตนี่เขาว่ามันสินำโชคนำลาภมา
เออถ้าเจ้าไม่ต้องเฮ็ดคลิปไม่ต้องถ่ายนะพ่อพ่อ
<laughs>
มานอนถ่ารวยไปมันนี่นะเออ
มันสินำโชคนำลาภมาให้ได้แม่เสี่ยวเออ
เออ
งัวนะ
บ่ขายเออถ้าขายก็บ่แม่นราคาน้อยๆได้งัว
นมหนึ่งห้ามึง
พันธุ์นี่เขาว่า อืม
หกเต้า
ลุมน่ะ
เออ
<laughs>
หก
มี
หกขวัญหกบ่
ปกติงัวมีจากอัน
มีสี
เออเคยใส่
แต่ว่าอันที่หกนะมันสิบ่บ่เป็น
F
ตั้งขึ้นนะปะเฮ็ดขึ้นต้นกันแล้ว
เป็นติ้งดอก
เอฟ ซี ว่า อยู่อยู่ฝั่งไทยน่ะเขาขายตัวละแสนพู้นงัวแบบมันออกมาแบบนี้นั่นเพิ่นว่า
โอ้ย เบิ้งสิเฮ็ดต้นกระบือ
อืม
บ้านเฮาน่ะอ้ายแสนกีบเลยอยู่
<laughs>
ขายหมูสามโตได้เงินสิบเอ็ดล้านวันเด้อเจนนี่กับเจนนี่ทอน
ได้
อ้อเจอเจนซี่ครับ
ได้สิบเอ็ดล้านแปดแสน
มาสลองในที่สนะ
สามตัว
แค่เจ็ดสิบเจ็ดเลย
เอ๊ะ
อันนี้
สิบเอ็ดล้าน
อืม
สิบเอ็ดละ
มันสลองยังมาสลองป้าเจ้าบ่
ได้ ถ้าออกป่าจะออกเครื่องดื่ม
<laughs>
เอาขายหมู
ให้
เฮ้ยเครื่องดื่มเนี่ยมันแพงกว่า
ให้
จาก
<laughs> ให้ขายเบิดก่อนให้เห็นกับลุงกำไรก่อน
ว้าวเธอกำลัง
<laughs>
คอนอ
จะเป็นเจสีเฮลิโ
กำหา
อ
อ
กำไรนี่ให้ห้าโลด
ืมตื่นเต้นเด้ครับนี่ <laughs>
ได้งวดนี้นะให้ห้าเลย
สู้ สู้เจ๊อำมาลาเพิ่นบ่ได้ดอก <chuckles> เออ
ห้ารุ่นนะกาขั้นตอนที่ตอนอยากให้ให้เฮาเลี้ยงให้เดี๋ยวสิมาซื้อขึ้นตัวละหมื่นกูว่าว่ะ
บัดนี้เด้
บัดพอมือเอ้ยราคามันบ่ขึ้นเอ้า
เพิ่นว่าบ่เอา
ราคาที่เป็นกิโล
อืม
อืม
เพิ่นอยากได้แต่ตัวละห้าพันพู้
โอ้ย
<chuckles> สิให้หมู่น่ะ
จำสิลูก
อืมรุ่นรุ่นช้องนี่สิบ่ขึ้นบ่ราคาก็ได้
เห็นอยู่ดอก
ก้าวแรก ก้าวแรก
ห่วงลง
ก้าวแรกก็แจก
ก้าวแรกนะมันคือเฮ็ดให้ท้อเนาะแต่คันเฮาผ่านไปได้นะเจ้าก็สิรุ่นเลย
ก้าวแรกจ้าพี่น้องก้าวแรก อืม เราต้องผ่านก้าวนี้ไปก่อนพี่น้อง
เป็นบททดสอบเด้
แต่ก็ขอขออีกงวดนึงยังว่าคาดว่างวดจะ
เป็นบททดสอบ เป็นบททดสอบให้กับชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ
มันเป็นราคากันยังบ่เป็นราคากันยอม
คนเรามันก็ต้องเรียนผิดเรียนถูกนั่นแหละ อืม มันถึงสิได้เนาะพี่น้องอิหยังก็ได้
โอ้ฉันน่ะ ของถูกๆเลยนะฉันกินเนี่ย
อืมคือสิไวออกฤทธิ์ไวเถอะ
ว้ายว่าจะไปซูนของเก่าแล้วมันก็อยากออกแล้ว
เอา เอามันเบิดได้เสียดาย เอาเฮ็ดง่ามันหักแล้วสิถิ้มบ่
ก็จะเอามาแจกพวกนั้นน่ะอยากกินมากๆ
อื
เอามือโลด
ม ตำแซ่บแซ่บ
คือเห็นไปยังเจี๊ยบเนาะ
ไปเด้อไปขุดจิหล่อนำกันมื้อนี้
ตัวเฮาต่ำก็ไม่ยังเจี๊ยบขนาด
หาบ่กินเลยบ่
บ่แม่น
ว่าแล้วว่าเพิ่นน่ะต่ำเป็นมาแล้วว่าท้าว่าได้ยัง
เลาตำบ่แซ่บเลาตำบ่เป็น เลาตำบักเหมาบ่เป็น
ลูก
เราตำเรา
อย่าได้ตำมะนาวใส่มะนาว
อืม เพิ่นก็ใส่ทั้งบักนาวนำบ่มื้อน่ะบ่รู้ เพิ่นใส่หยัง
โบบ่ได้ใส่อ้ายมันสมแล้วเพิ่นใส่ปลาแดกหลายๆเด้ตัวซุมเฮาดอก
บัดนี้เพิ่นบ่ใส่น้ำตาล ปกติมันต้องใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลหลายหลาย คือเราตำหมาก
เพิ่นมักลาบเฮาเด้
เราตำหมากยมมื้อนั้นยังแซ่บนั่น อือ
เห็นแต่อันมือบุญชงเพื่อนน่ะพี่น้องตุ้ยตุย เลาะคายอยู่หรือบ่ซื้อ
เออ
อยู่ในงานนะ
บัดนี้
ลาบเท้าเพราะว่า
เพิ่นก็เจ็บหัวบัดนี้อันนั้นหมู่เพิ่นมาท้วง
หาเลาะขายตามงาน
ช่วงหยัง
บ่สวย
อ่ะ
ไม่สวยเพิ่นว่า ไม่สวยเลยกลับ กลับเดี๋ยวนี้เพิ่นว่า
แม่ใหญ่น่ะบ่
เออ แม่ใหญ่นั่น เราอยากหัวอยากหัว
ไม่อยากตัว
เรามักว่าขี้ได้คันเห็น
อืม อืม ขี้ร้ายเลาว่ะ เห็นตุ้ยตุ้ย
อ๋อไม่ทำ
ขี้ร้ายกลับโลด
เจ้าย้านบ่
อืม
อุ้ยขี้ย้านบ่
ยังมันเข้าไป มันบดี โอ้ยฉันพอเลยได้
อืม มื้อนี้ก็รู้สึกว่า ฝนมันสิมารอบแลงนะนี่เบิ่งนี่ เบิ่งสถานการณ์แล้ว
โทรศัพท์ไปแล้ว
ถ้าผู้ใดเกี่ยวข้าวมื้อนี้นะ บ่รอดมื้อแลง
ได้ยินคืนบท
เห็น เห็นตั้งแต่ของอ้ายเลินตากอยู่ในเถียงเพิ่นนั่น
ยังบ่
เพิ่นตากสองสามชั้น ข้าวเพิ่นในเถียงเพิ่นนั่น
ห้อง
เขาเพิ่นเปียก
เออ เต็มเถียงอยู่ ฝนฮำเด้ นี่ก็คือกันแหล้วนี่ เห็นว่าท้องฟ้าสว่างนี่
น้ำโอ้ยชวนไปหรือบอนี่นะ
ไปก็ไป
บอกเพิ่นว่าจักหน่อย เราสิไปขุดจิหล่อกันพี่น้อง
โหล ไปแล้ว ไปแต่ว่ายังยังมาเอาอัน
ก้นเท่าไหร่เหรอ
เป็ดอยู่น้ำมันพะวันอยู่นี่
ก้นเท่าไหร่
เออถ่านเด้อจะไปสิเมื่อแล้วนี่นั่น
เอามาขายให้หน่อยเด้อ
อืมหลายได้แถวนั้นน่ะ
ไปไก่
ควายจิโร่
โอ้ไปไกล นางตุยบริเกี่ยวข่าวบ่
กระตาเจ้าคือตับแพงแท้
โอ้ยคือไปแถวใกล้ๆนี่
แต่ไปหาเห็ดเนาะ
เขาในดอนย่างแล้วก็ย่างไปแถ
ว่าไปล้างหมดแล้วนี่
<laughs> ไปหาเห็ดอันใด
วนี้ อึดคุยนะ
อืม มึงเนี่ยพี่น้อง
อันเฮ็ดปวกนั่นเวลาเฮามากินน่ะมัน
อันนี้จะหมักเมามักเมามักเมา
มันหยาบมันอันน่ะ อู้ตาย
อืมอันนี้ของสวรรค์พี่น้อง
ทำหลายราคา
มึงเนี่ย
งามันกระเป๋าอะไร ปะ
ไป
ใช้เงินทอนก่อนนะ
ดกแห้งอะลี
อ๋อ
ตะกี้น่ะ
เหรอ
ถือเอาหมักเมาน่ะถือเอา
คือเอา เอาก็ใส่กระเป๋านะ
เขาจะขับ เหมือนเดิมจะบอก
เหมือนเดิม <laughs> ไปพี่น้องเฮาก็สิเดินทางกลับแล้วพี่น้อง
ขอบใจด้วยจ้า
เขาไปคุดยันนั่นค่ะ
จ้าสิไปขุดจิโปมต่อซุมเพิ่นไปล่ะพี่น้องบ่าวเอื้อกับบ่าวน้ำ
เขาไปคุดที่รอคายแหละ เขาไปตำลัง จ้า
เฮาสิไปตามหลังแต่ว่าเฮาบ่ไปนำเพิ่น
แยกกันบ่ได้นะให้เขาขายเฮาหน่อยเด้อ
เฮาสิไปอีกทางหนึ่งพี่น้องทางเก่าเฮา
ยากพวกนี้
ซุมเพิ่นลงสามท่อ เนาะพี่น้องปะ
สิขายให้เธอตัวละห้าบาท
ติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้อง
เธอเสียบอก
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเขามารับชมเนาะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ
เกินติดหนีไว้สามปีเพื่อตัวห้าบาท
ไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับผม
อ้าว
เฮ้ยแปดสี่จังหวะ